นกกระปูด เห็นบ่
พี่น้องพี่น้อง <laughs> มาหาหอยมาหาหอย มาไต่หอย
หอยออกยามคืน
โอ้
ห้อยห้าห้อย น้ำมันแห้ง
โอ้ผักบุ้ง งามขนาดผักบุ้ง โอ้บ่ได้ใส่เกือบบูดมา เอา จม <laughs>
มันแห้ง
นี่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  นี่นะพัน นี่
นั่นละเอาด้วยซะมันละมันจะบ่ยาก
อืม
เห็นบ่ อุ๊ย บ่หอยยังหนีบมือกูวะ
<laughs>
หอยกัดมือ
โอ้หอยมันคือสิหายแท้
โอ้ย
นี่ตัวนึงไง
สอง
นี่
สองเอาไหมถูกไหมลองกัดมือเด้อ
เอ๊ะ
โอ้
<laughs>
หอยกัดมือ หอยคือดุเลยวะ เอาด้วยซ้ำนี่มันก็เป็นตะกิน
เออ
ถ้าเป็นตะไคร่น้ำเกาะหรอ
มันเถ่านอนน่ะเนาะ
มันเท่าหอยหยาบ
หอยหยับเดี๋ยวตัวหนานะพันน่ะเออ
มันต้องหอยเด็กน้อย หอยอ้อๆโอเค
หอยอ้อ
หอยเท่าหอยหยาบมันบ่ไหว ที่เป็นตะไคร่เกาะ
โอ้ ข่อยคือสิได้ถอดเกือบแล้วละบัดนี้
พอเกือบแล้ว บ่ใครก็อันเป็นมีปลาอ้อยอยู่นี่เกือบเลย
<laughs>
นี่เดี๋ยวจะเสียเยอะ เป็นตะลองตะแลงเมื่อหน้ามันไหลก็อย่างนี้จะหาง่ายเนาะ มันก็มีแล้วเขากิน
อืม
หอยดีดี ก้อยเด้อ ต้มแล้วก็ก้อย
โอ้นี่กำลัง
น้ำปล่อยน้ำตุลาลงมาใส่ผัด มีฝาดินเด้อ
ครับ พี่น้องเอ้ยไต่หอยบัดนี้
นี่
นี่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 ครับนี่ นี่ครับนี่หมกหอยครับนี่โอ้
โอ้นกกินมันบ่เด้
นี่ครับ หืม
นกปากห้างลองกินมัน
โอ้
เพื่อ มันเปิดฝาละไงไปดีไหมเพื่อ
โอ้มีหอยกิน ว่ามันหนูบ่
บ่ นกปากห้างได้หลาย เขาซ้อมรับตัวนี้แตกกันบ่ สามน่ะ ฝาอันปิดปากมันนะ บ่หอยเห็นไหม อันนี้มันบ่แตกเลยเด้บ่บินเลยเด้
ครับ
ที่ยังคือเขาเจ้าว่าอยู่ที่ว่า ส่วนมาก มันสิไปกองไว้ข้างหน้าเด้
เอาไปกองไว้
แม่น
เอาไปกองไว้ยามนั้นกะ
เพราะว่า กับเปรียวบกอันบกหอยที่มันหอยมันกินนี่มันสิกองกันเป็นกองเป็นกองเด้ คือว่าเบิ่งลักษณะมันคือจังเพิ่นว่าอีหลีบ่ซั่นเด้
อืม
เหตุผลคือทรงคือซั่นเด้ นี่ ที่โถเนี่ย นวดนี่ก็เก็บเอาน้ำห่วยแล้ว ตอนนั้นมาหน้ามันนี่ก็ดีเนาะ
หน่วยใหญ่บ่ดอกว่าติ
นี่จะยีมะ เจ้ายีคือเป็นยังไงยีบ่ นี่มันเป็นตุกๆตัว
อายุนี่ก็ได้พูด เชอรี่สีทอง
นี่กินค่อยๆเห็นเก็บเอารุ่น
หอยเลย เอ๊ะหอยหอย
คิดว่าจะยายดวงขายแล้วแต่เกิด
<laughs> ผักบุ้งก็งามงามครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บผักบุ้ง มีแต่ยอดงามๆ นี่ครับพี่น้องครับนี่ อู้ก้อยก็แซ่บครับบัดนี้ นี่นะครับย่างเลาะเก็บเอาข้าวเดียวครับนี่ โอ้ย หอยครับ ได้มาเมื่อคืนนี่แหละครับ ก้อยบักหอยได้บาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก้อยบักหอยก้อยบักหอย ดังไฟขึ้นครับ ว้า ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ เอ๊ะครับผมโอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ยต้มหอยครับต้มหอย บ่ได้ใส่น้ำเนี่ยครับนี่น้ำมันออกมาเอง ตอนนี้ก็ นี่เลยครับเพื่อนๆครับ ก้อยบักหอยก้อยบักหอย ได้เวลา นี่ครับ กินน้ำกันครับผม สุดยอด แซ่บๆเลยครับผม